สบายดีจ้า FC ทุกท่าน มื้อนี้อ้นก็อยากมาซ่าในเด้อคลิปที่สองกับพี่น้อง เพราะว่าซักผ้าซักแพร แล้วก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่แม่มอนกินแม่มอนมาอยู่นำ มาอยู่เป็นหมู่ว่าสิซะมาหลิน เพิ่นมาหลินเพิ่นนอนเพิ่นเมื่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเมื่อยนอนพักผ่อนเด้ออ้นเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นนอนพักเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยากสดใสนี่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หวีผมหวีเผ้าอาบน้ำอาบใน เขียนคิ้วเคียงคาง จัง ฝาก็ยังสิเบิดแล้วล่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขนาดเกลี้ยงก็เดี๋ยวก็ได้งามแหละ อ้วนกับอะไรจังลดเนาะพี่น้อง กินซะก่อนเนาะมื้ออื่นจังลด <laughs> เพราะมื้ออื่นไม่เฮาก็เว้าคือเก่าอีกเนาะพี่น้องมื้ออื่นจังลด อิ่มกับพ่อมื้อนี้ มาเฮ็ดกับข้าวนำข่อยเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง ผักค้าอันนี้แม่มอนซื้อมาเด้อพี่น้อง ผักอันนี้อ้นเด็ดเรียบร้อยแล้วผักตำลึงสิลวกเราอยากกินแนวนี้ เฮ็ดกับข้าวให้แม่กินเด้อ บ่ได้เมื่อเฮ็ดให้เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นก็มาพี่ซื้อกับข้าวมาแล้วก็ให้ลูกเฮ็ดให้กิน นางมนมาเพิ่นนางมนก็ เฮ็ดให้แม่กินทั้งพุ่นอันนี้ สีขั่วเลยสีเฮ็ดแจ่วเราบอกให้เฮ็ดแจ่วมักเล่น นี่ดิ แจ่วมักเล่น ไปขั่วไฟอันนี้ล้างผักไว้ก่อน ไปลวกให้เราอันนี้ก็ แม่มอนบอกว่า แต่งตัวสวยๆแน่เนาะเพิ่นบอกตลอดดอกให้คือแม่มอนน่ะเนาะจังสะอาดสะอ้านจังบ่มายุมายะ ถึงเจ้าเนี่ยอายุห้ากับ30กว่านี่เฮ็ด คือผู้เฒ่า แม่นความลาวได้ละเว้าก็ได้ <laughs> ขี้ข้านเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่มื้อว่าสิซะ ผู้ที่มักแต่งตัวน่ะประจำแน่ก็ แต่งนอนนี่ก็ ผู้ที่คืออีแม่นะแต่งหน้านอนนะ แม่เฒ่าคิงเด้อพี่น้องเด้อคำหลาแหละพี่น้อง มักแต่งหน้านอนคือกันกับอีแม่ แบบว่าแต่งหน้านอนแหละ กูงามตลอดเวลาว่าจังซี่ซะ มั่นใจแบบว่า ตื่นมายามใดก็คือว่าเฮียงแวนเบิ่งก็งามแบบจังซี่ อันนี้แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง แต่สำหรับอ้นผัดอาบน้ำอาบในก็ สะสางล้างสวยมีแต่ทาครีมก่อนนอน แล้วก็แล้ว
โอ้ย มันตายกระทบน้ำ
แม่แล้วว่า คันตายนะมื้ออัน คนอื่นเห็นก็ว่าเออเรางามเนาะขนาดเราตายแบบเสียนะ
ตายก็ยังงามอยู่
<laughs> อยากให้คิดแนวนั้นเนาะแม่
เออนั่นแหละ
ให้เฮาผัดอู้คันบ่ได้ออกไปคันบ่ได้ไปพุ่นไปพี่เลย
มันนอนตายเลยได้ตายเลยโอ้ยตายก็เฮ็ดไอ้สวยอยู่เนาะอ่อนเด้คนบ่ได้ตาย
บ่อยากแต่ง อุ้ย
นั่นแหละ
ข่อยพว่าตายเลยอยากเป็นอะไรก็เป็นได้หางบ่ได้เห็น
ตายคนมาเบิ่งโอ้ยเสียดายแล้วเด้สะออนเราได้ตายเฮ็ดไอ้สวยอยู่นางงามแต่คือคนบ่ได้ตายนี่
เพื่อนครัว <laughs> อยู่เรือนครัวเด้อจ้า ขัว พอหอมเนาะ ตัวนี้ก็สิจีนักเล่น อันนี้ต้องจีก่อน ขัวอันนี้ก่อน ลวกผักแล้วก็มีปิ้งอันนี้น้ำพี่น้อง เราให้ปิ้งอันนี้ก็ลวกผักแล้วก็แจ่วแค่นั้น ผู้เฒ่ากินเพิ่นมักแนวนี้เด้อพี่น้อง มักปลาก็ซื้อปลาปลาสิ้นปลาสิ้นก็มีเพิ่นบ่กินเพิ่นสิกินแนวนี้ ก็น่าก็โทรหาเพิ่นแต่เช้าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่พี่น้อง ไปบ่โดนดอก แล้วงานไปเทพื้นนั่น เฮือนนั่น เฮือนน้องชาย พ่อเฒ่านั่นแหละ เฮือนน้องชายพ่อเฒ่าวัน เทนั่นแล้วแล้วก็มาว่าซั่น ผู้ใดมีงานก็หาให้กะหน้าในเด้อพี่น้องเด้อทางอันประเทศไทยเนาะ กะหน้าน่ะเป็นคนดุขยันอยู่ได้ขันงานเพิ่นมักนะพี่น้องงานก่อสร้างนี่แหละ โบกก่อเชื่อม ขึ้นหลังโคงหลังคาได้เบิด หาให้เพิ่นในเด้อพี่น้องเด้อ โอนกะ หาอยู่ลาวก็คือว่าแหละเนาะมันสิบ่กุ้มลูกกุ้มเมีย อยู่ไทยผัดไข่แน่เพิ่นจ้างก็ได้ พาสปอร์ตเพิ่นก็มีแล้ว แต่ว่า โอนก็ตั้งหาพี่น้อง FC นี่แหละเด้อป้าลุง เอื้อยอ้ายสุผู้สุคน หาให้กาหน้าให้เด้อเพียงเด้อมีงานดีๆหม่องใดนะ เพิ่นเป็นคนขยันอยู่งานเพิ่นมักนะ เป็นคนสู้งานอยู่ ตามที่ FC เห็นที่ผ่านมาแหละ แต่แม่นงานเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่ไปเด้ งานก่อสร้างหมวดเกี่ยวกับเพื่อนกับซานนี่เพิ่นได้ คันว่างานหมวดว่าเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นบอยเสิร์ฟจังซั่นจังซี่น่ะบ่เอาแนวนั้นนะ แล้วก็ งานไฟฟ้าก็บ่เป็นเพิ่นบ่เป็นไฟฟ้าเด้อพี่น้อง เอาแต่สร้างเฮ็ดเรือนนี่แหละ เกี่ยวกับปูนว่าซี่ซะ แบบว่าอยากหาหม่องที่ว่า พักอยู่นำกินอยู่นำจังซี่หั้นนะ จังประหยัด ถ้าแม่นว่าหม่องพักเองกินอยู่เองจะ หักตัวนั้นไปอีก ต่อบัตรต่อเบอร์อีกเนาะถ้าแม่นว่าได้นายจ้างดีๆเพิ่นเฮ็ดบัตรแรงงานให้ก็แฮ่งก็ดี เพิ่นก็อยากให้เพิ่นไปเฮ็ดงานนั่นแหละพี่น้องซอยกัน ซอยกัน มันจังมีเงินเก็บเนาะพี่น้องเนาะลูกเฮาก็เริ่มใหญ่สิซะ น้องเมฆน้องลุง น้องเมฆก็ อีกปีหน้าอีก3 ปี3 ปีก็สิเอาเข้าโรงเรียน ค่ารายจ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้นเนาะ3 ปีก็สิเว้าเป็นแหน่แล้ว เอาเข้าโรงเรียนนำเอื้อยเพิ่นนั่นแหละ ปีหน้าปีฮือเนาะพี่น้อง เบิ่งสภาพเพิ่นก่อน เราหับ ตอนเราหับอันปี จักเดือนเนาะ หับปี8 เดือนบ่ หรือว่าปี7 เดือนแหนวลืม แบบว่าค่ำแล้วเราจังไปเอานะเพิ่นเมี้ยนขี้เมี้ยนเหี่ยวให้ เขานำซ้ำปลาเพิ่นป้อน เป็นผอกแพมเพิร์สเราเตรียมไป ค่ำแล้วเราไปเอา กลางเว้นเราก็ได้เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแบบนี้ค่ะเอาไปฝากเลี้ยงว่าซี่ซะ ฝากเลี้ยงแต่น้อยๆจนผู้ลางคนฝากเลี้ยงอยู่หั่นน่ะตั้งแต่น้อยๆจนฮอดป.5เลยเด้ หม้องโรงเรียนนางลุง แบบเพิ่นเป็นคนเลี้ยงเลยนะจนฮู้นิสัยเองเลยก็แหละ ว่าเด็กคนนี้นิสัยแนวใดสิเลี้ยงเด้ซะ อ้าว ไปเอาหมากเล่นไปไว้ใส่ จะเลิกแห้งแล้ว หอมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ปิ้งหมากเล่นก่อน ตำแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ ขัวแล้วเลย ตำแจ่ว ตำแจ่ว แป้งนัว ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ เว้าย้ำอีกก่อนเด้อ พี่น้องป้าลุง FC เอื้อยอ้ายสุขุสุคน ถ้ามีงานดีๆ งานก่อส่งก่อสร้างนี่แหละ หาให้ก่าน้าแน่ หม่องที่ว่าเจ้านายดีๆ หม่องว่าเพิ่นเฮ็ดบัตรแรงงานให้กินอยู่นำหั้นนะ ก่าน้าก็เป็นคนขยอกขยันอยู่ คนสู้งานอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่เกี่ยงหรอกงานนะ เพราะว่างานที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดอยู่นำพ่อทวันนี่มันเป็นงานชั่วคราวซื่อๆ แบบไปเทพื้นเฮือนนั่นน้องเฒ่าหั้นแล้ว แล้วหั้นแล้วก็มา บ่แม่นว่าสิได้ไปหั้นเป็นเดือนดอก ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ พ่อทวันเว้า บ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยากไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอยากไปอยู่ค่ะ กำลังซอกหางานให้เพิ่น ถามอันลุงเพชรเพิ่นก็หาให้อยู่แถวมุกดาหาร ว่าหางานเติมน้ำหมอกน้ำมันให้ เพิ่นบ่มักเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่เฮ็ด เปื้อนเสื้อแล้วกัน จักปลาแดกตัวนี้ผัวข่อยซื้อจักแซ่บจักหยัง เบิ่งก่อนเโอ้เพิ่นซื้อปลาแดกตำได้นี่
คันเฮ็ดแจ่วปลาแดกใส่น้ำใส่ในแจ่วหมกเล่นแล้วใส่น้ำปลาอย่าใส่ปลาแดก
น้ำปลาบ่แม่
อืม
โอเค โอ้เพิ่นซื้อปลาแดกตำมา โอ้ยยาวเลยบัดนี้ คลิปเพิ่นก็บ่น่ะปานใดดอกปานนานะส่วนมากก็อยากเฮ็ดงานพุ่นแหละมากกว่า คันมีหมู่ไปก็แฮ่งก็ดีนะ มันบ่มีหมู่แน่
เที่ยงเอาหน่อย
ลวกผักก็แล้วเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผัก อันนั้นผักสะอมอะไรพี่น้องผักคะ เจล ลวกผักตำลึง
เอา
สุดท้ายอ้นก็มาปิ้งอันนี้สมเปียง
เปิดน้ำขึ้นอันนั้นเนาะเอาได้โทรหาเงิน
ตื่นนอนมาแล้วก็แนวนี้แหละพี่น้องเพิ่นนอนอิ่ม
อืม
ทึบตับตับตับตึบตับตึบตับตื่นนอนนะ
ทืบตีน ทืบตีนนะตีนใหญ่ๆไปเปิมนะตึบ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 
โคน โคนแห้งเห็ด
อืม
นี่แห้งเห็ด แห้งคักกินก็กินข้าวดีดอก
เขาล่ามือใส่มือใส่
กินกับอาหารนะบอกกินคายออก นี่ นี่ ลูกพันข้าวเหนียว กินแต่ข้าวเหนียว เนาะแม่ยำแต่ข้าวมันก็หวานเนาะลูก ยำไปยำมามันก็หวานข้าวเหนียวค่ะ น้ำตาลมันหลาย ปิ้งเฮาก็เหลืองแล้วพี่น้อง แม่มอนเราอยากกินซุป เออเขาใส่กระเทียมเรียบร้อยเลยได้อันนี้สมมันเนี่ยแม่
เอาก็ใส่แล้วเหรอก็ใส่กระเทียมได้จะว่าเป็นสม
เนาะ
ก็ใส่เข่าใส่กระเทียมนะ
ติ
สมเปียง
โหกระเทียมหลายๆหอม เอาอีกคำหนึ่ง เต้นบัดนี้ เต้นมา จิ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 โอ้ย
มาเล่นบ้านลูก เฮ็ดกับข้าวกินอยู่
อุ้ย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 
มาบ้านลูกสาวมาเล่นน้ำหลาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าไปจกไปจก อุ้ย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 
พากันเฮ็ดกับข้าวกินสิกินข้าว
อย่ามาจกอย่ามาจกไพ่แถวนี้
เดี๋ยวนี่เปิดกล้องให้เบิ่ง
เรียบร้อยจ้าเป็นไดพี่น้องตาแซ่บบอ
ท่านเลิกงานบ่
ไปแล้วเด้อคลิปนี้กับพี่น้องเอ้ยขอบคุณสุขุสุขคนเข้ามารับชม